คะ
มีค่ะ
โกรธตัวสั่น แปลว่าอะไรคะเมย์คะ
ខឹងញ័រខ្លួន
โกรธตัวสั่น โกรธมือสั่นเลย ตัวสั่นแบบโกรธมากอะทำอะไรไม่ได้ก็ปิดประตูเลย ปิดประตูดังปั้ง ปิดประตูดังปั้ง โกรธตัวสั่นนะคะ <coughs> คุณโซเวียตคะ คนนี้เป็นยังไงคะ
คนนี้เป็นคนดื้อค่ะ
กำลังล้อเลียนกำลังกวนอ่ะ กวน ล้อเลียน ล้อเลียน หรือกำลังกวนอารมณ์
ล้อเลียน
ล้อเลียนเราว่าแย่แย่อย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าอย่างเงี้ยเรียกว่าล้อเลียน
ล้อเล่นค่ะ
กำลังล้อเลียนนะคะ โอเค คุณบุญเลงคนนี้กำลังทำยังไงคะ
<laughs>